นะมาดูลูกนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ผมวิทย์ไว้แล้วนะครับ นี่รดน้ำไว้แล้วนะครับ รดน้ำแล้วก็คนงานเขาปักไม้ไว้ให้อย่างนั้นนะครับ เอาถุงผูกไว้เรียบร้อยเนาะประมาณนั้นนะครับ เชือกผูกอยู่นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ จะวิทย์ลูกที่ผ่านมานี่ก่อนนะครับ แล้วก็ลูกนี้จะมาลากแล้วก็วิทย์แห้งทีหลังนะครับ ก็ลูกนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับสักไร่เศษๆ2 ไร่ได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็แกก็มีปลาอยู่หลายบ่อเหมือนกันนะครับ2 บ่อนี้จะเป็น2 บ่อสุดท้ายนะครับ ผมก็วิ่งน้ำมาอาทิตย์เต็มๆนะครับ ทุกท่านนะครับ เป็นเพื่อนทุกท่านเนาะ FC ทุกท่านเนาะนะครับ เนี่ย เป็นบ่อปลานะครับ พรุ่งนี้ก็ลูกนี้จะเป็นแห้งสุดท้ายสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ รดน้ำไว้เรียบร้อยนี่นะครับ ครับมาดูที่ลูกที่มันรดน้ำไว้นะครับ เป็น นะครับ <laughs> ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ มาที่ตรงปลาเลยเนาะนี่นะครับ ลำเลียงขึ้นรถนะครับ ออกไปนะครับทุกท่านนะครับออกซิเจนไปนะครับใส่ถังออกซิเจนไปนะครับทุกท่านนะครับ ปลากำลังกินเลยนะครับ
เที่ยวตาม มันไม่ลงทุนตาเหลืองได้ไงวะ หวานมันไม่ลงทุนนะลงทุน กบหลังหน่อยเดียว
ต้องให้นี่มาอยู่ตรงนี้ สลับไปไปเถอะสลับไปเชื่อหนูปุ๊บเลย แล้วตรงนู้นไม่ต้องยกน้ำ เป็นไง
ด้านนี้บ้างนะครับ
รอเลย แล้วเดี๋ยวไม้เกี่ยวก้นบ่อ
เดี๋ยวนี้คนไป เสียได้
อุ้ย แม่ เป้าแตกเข้าไม่ได้ เอาเป้าเหรอ
แม่บอกให้
เข้าไป3 ตัว
ไอ้ใบก็สู้ไม่ได้แล้วมึงงานนี้
เดี๋ยวนะขอ เฮ้ยเดี๋ยวน้ำดำแล้ว เออ
มันยุบน้ำแห้งแล้วเร็ว
แม่ผมเจสงสารได้ใบหน่อยเถอะ ใบไม่ดี ไอ้บ้ามันยังไม่เจอไอ้บ้า
น
เกงต้อี่งรอวันเสาร์แล้ววันเสาร์หยุดซื้อเกง
ในอวนนะครับ ในอวนนี่บ่อสัก
เย็บไม่ได้แล้ว
2 ไร่
เลี้ยงมาอยู่เลย
ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ
เจอผู้แรงขาด
ทิ้งน้ำให้ปลาอยู่นะครับยังไม่ได้วิทย์แห้งเยอะนะครับ
มันหย่อน ยางไว้นะเป้ายางไว้เนี่ยเวลาเราไปเดินก้าวขาขวา
ก็ลากมาก่อนเนาะนะครับ
บอกให้ดูสิ หรือแกขากล้วยอ่ะ ด้วยขากล้วยก็ทนไม่ไหวหรอกมัน แหกหมด
มาอื่นเข้า ไอ้นินเข้าไปแม่งย้อนจุด เจอแหยง เจอแหยงเข้าไปละมึง
เจอเงี้ยงเงี้ยงเลยนะ
โอ้โหมา
มันตักง่ายเนาะปลาบ่อนี้เนาะ
เขาเป็นฉากเลยนะ
<laughs>
ไม่มีไม่
ฮะ
ตั้งฉากกันด้วยกลางหน้าดู เดี๋ยว
ไอ้หนูหนังแดง
หัวหน้าเบรกก่อน
เบรกก่อนนะครับ เยอะ ตัวปลานะครับ ชัดๆ
เค็มปลาแร่
นี่ไม่ใช่คางดำนี่คางแดง
เมื่อวานยางแมวเดินตาม
ตอนนี้ไม่ร้องหาน้ำเย็นเลยป่วย งั้นเราร้องหาน้ำเย็นนะ เมื่อยหน่อยน้ำเย็นแล้ว
มาก็บอกปวดไม่มีที่จะอยู่บอก รู้นี่ว่ากินข้าวเยอะ
ทิศขึ้นรถดูน้ำให้ที
เลือดออก กินเยอะแล้วไม่ปวดเอาไหวอ่ะ
เนี่ย
ไปแทงก็เลือดออกมันอยู่ดีโวยวาย
อยู่ ไม่ได้แล้ว
เลือดออกเยอะแล้ว
สี่
ค่อยชั่ว
ไอ้บอล
4 5 6
แทงก็เลือดออกอยู่
4 5 6 7
เข้าเยอะเข้าน้อย
ที่ไปแห่เปาไหวแทนไม่ถูก เด็ก
มันร้ายจริง
ๆไหวเนี่ยไม่ได้ติด
ร้ายจริงทุกวันนี้มันยังปวด ไอ้ลงไปวิ่ง โดนยังเจ็บอยู่ เอาวิ่งมาเฉียดวืดวืด
โอ้หวานตาย
ไอ้วิ่ง
ปูดปูดอ่ะ
เยอะเหมือนกันนะครับ
นิดเดียว
เยอะเหมือนกันนะครับเนาะ
นิดเดียวนิดเดียว
โยนไงชอบโยนอ่ะแม่งกลับมาหมดเลย ไอ้ถุงมือกลับมาหามือ
เยอะไหม ยาวๆไปเลยนะครับ ใส่ออกซิเจนไปนะครับทุกท่านนะครับใส่น้ำแข็งไปด้วยนะครับ
ใช้เสร็จแล้วแบ่งตังค์ก่อนที่ไหน เป็นพอแล้ว ทายผิดเราแบ่งตังค์หมด เนี่ยก็เดินมาหน่อย ไม่ว่ามันไม่แน่นนะแน่นนั่นแหละ
ไม่บ่อยฮะเจอ
นี่เดี๋ยวมาเติมอีกหน่อยก็จบแล้ว ตอนนี้เติมอีกหน่อยแล้วเรามีไม้จบเลย
มันต้องสว่างดีขึ้น
เฮ้ยเหี้ยมันลอยหัวเยอะวะ
เออ
ใช้แค่สองหวิงไง สองหวิงเล่นตะหนุ่มป่วย หัวนู้นหัวหัวนู้นเออ
ไอ้เก๊มันอาเต็มกล่อง
แล้วมันก็เหลือเท่าที่ลอยน่ะประมาณ 4 วิ
ขยโยขยาวขโยขโย
สี่หวิงสี่หวิง
กลัวไม่แน่นกลัวไม่เลี้ยงกลัวมีตาเหยาด้วย
หัวน้ำแข็ง
นี่มันเยอะ
เราถึงก็กระทอกนะ หวาน
เนี่ยมา
หวาน มียูเทิร์นด้วย
อืม
นับอ่ะ
ไปมาหรือมาตีหนึ่งเลย
ไม่ดูแขนป้าแขนยายมึงเลยเนาะ
เดี๋ยวก็โผล่วะ
แขนยายมึงขนาดนั้นแล้ว
แห้งแล้วเร็วเร็วเร็วแห้งแล้ว
เที่ยวมาแล้วมึงจะฆ่ากูเลย
หนูออก
มันยกมันไม่เลย ยายแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วนะครับเฉพาะลากอวนมาเนาะ
ป้า ป้า
เมื่อวานเจอกระดูกไป
ดูแขนป้าเลย
วันนี้กินเขย่าอีก
ดูน่ะแขน
ไม่รู้
เอายา
กระดูกอ่อนมันกระดูกอ่อน เจอกระดูกแข็งไปเมื่อวาน มาเจอข้อขาไป
ส่งมานี่เลยส่งมานี่เลย
ของมัน
ไอ้เกสบอกทำเสียจังหวะเลย วันนั้นมันส่งนู่นแล้ว
ไปลงมันทั้งปูเลยอ่ะ
อีกอันนะ
มันด่า
กูเลยอ่ะ
หมดนะครับสวิง
ดาด
สุดท้าย
เก๋ว่ามันด่า
น่ะปูเลย
แห้งแล้วแห้งเลย แห้งแล้วเลย
มาคันนี้ปิดล่าออกเลย
โอบหน่อยงั้นน่ะ มันก็ลองดูโอบหน่อย
ปูยาวเลย
ร้อยนะครับสวิงสุดท้ายอยู่บนอวนนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นบ่อลูกที่วิทย์อยู่นะครับ
เอาหัวขึ้นมาหัวขึ้นมาไปก่อนนู้นต่อ
นู่นนะครับ ไปลูกนู้นต่อนะครับ